เขาบอกว่า
อืม
ความคิดลบมันทำให้เกิดความความรู้สึกลบๆ
อืม
แล้วมันจะไปดียังไงวะที่จะไปนั่งเอ่ออะไรอะ analyze หรือว่าวิเคราะห์ส่วนลบๆของชีวิตคุณ
อืม
If you spend a great deal of time rehearsing potential problems ถ้าคุณใช้เวลามากๆจำนวนมากๆ ไปฝึกปัญหา ต่างๆขึ้นมา แล้วก็ dwelling on what's wrong แล้วก็นั่งไปนั่งจมอยู่กับไอ้สิ่งที่แม่ง ผิดพลาดไปแล้ว
อะไรวะเออกูทำผิดอยู่นั่นน่ะเออ
เออไปนั่งจมอยู่มันกูไม่น่าเลยนะที่ตอนนั้นเนี่ยเอออะไรอะไปพูดอย่างนั้นกับลูก หรือตอนนั้นไม่น่าจะไปนั่งอะไรอะ
ไม่น่าเลย
จะไป
รู้งี้นะอะไรเงี้ยเออรู้เงี้ย
เออใช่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 รู้งี้ใช่ใช่
รู้เงี้ย
อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังจบก็คือว่าพูดง่ายคืออันนี้เขาพูดเหมือนที่พอล่าพูดเมื่อกี้นี้คือต้องไปเหมือนกับเราไม่มานั่งฝึกปัญหา
เออ
เอาปัญหากันเดิมๆมาฝึกอีก ฝึกอีก ฝึกไปอยู่ในข่วงห้วงอารมณ์นั้นอีกฝึกฝึกจนเก่งอ่ะพูดง่ายๆบางคนเศร้าจนเก่งไอ้ความเก่งเรื่องเศร้านี่มึงเก่งนัก <laughs> เข้าใจปะ
ไม่มันมีโรคหนึ่งนะคือโรคเสพติดความทุกข์
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
เสร็จแล้วก็ไปมี
คือถ้ามึงไม่ทุกข์มึงไม่สบายใจ
อืมคือ
คือถ้ามึงไม่ทุกข์มึงถ้ามึงไม่อะไรขอโทษ
จริง
อย่าพูดคำนี้ถ้ามึงมึง
จริงจริงเออ
มึงไม่มึงอะไรที่คนไทยชอบแซวอ่ะชอบพูดคำนี้บอกว่า มึงไม่มึงไม่ทำอย่างนี้แล้วมึงไม่สบายใจใช่ไหมนั่นแหละคนเนี้ยถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่มีไม่สบายใจ
ใช่เพราะมันมีโรคที่เกิดจากการที่คุณมีความสุขบนความทุกข์ของตัวเองอ่ะมันมีโรคนี้คุณยังงงเลยว่าแบบชอบให้ตัวเองดราม่าไปฟังเพลงดราม่าดูหนังดราม่าร้องไห้แล้วมีความสุข
ใช่ จริงจริงอันนี้
มันมีโรคนี้เออ
แต่อันนี้ไม่ใช่เอ่อเป็นนักจิตวิทยาพูดอย่างเดียวนะอับราฮัมฮิกส์ก็พูดบ่อย
เออ อ่า
อับราฮัมฮิกส์นี่เป็น ฮีโร่ด้านจิตวิญญาณของเขาสอนเป็นครูสอนจิตวิญญาณนะ
อืม อืม
สอนเรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรเงี้ยเขาก็พูดอย่างนี้บ่อยๆว่า
อืม
บางคนเนี่ยไปอยู่ในพอไปอยู่ใน vibration หรือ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 แรงสั่นสะเทือนแบบลบๆอย่างนั้นนะ
อืมอืมอืม
ไอสิ่งที่ทำให้เขา เวลาเห็นคนมีความสุขนี่เขาจะรู้สึกรำคาญมากเลยเพราะกูชอบไอ้ตรงเนี้ยกูชอบแบบเวลาอกหักกูอยากจะฟังเพลงอกหักมันมัน comfortable มันสบาย
มันรู้สึกเออ
อบอุ่นมันอบอุ่นอยู่แถวนั้นน่ะเข้าใจป่ะมันมันออกมาไม่ได้แต่ถ้าเกิดนั่นแหละคุณไปฝึกบ่อยๆไปฝึกอารมณ์ลบบ่อยๆมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
จริงจริง
เดี๋ยวต้องอ่านให้ฟังต่อ
น่ากลัวมากอืม
ดีมากเลยพอยนี้ประเด็นนี้
อืม
thinking เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณนะไปมัวแต่พูดเรื่องปัญหาเก่าเอ่อแล้วก็อะไร พูดเรื่องคิดเรื่องปัญหาเก่าๆมีสองสิ่งที่จะแน่นอนที่จะเกิดขึ้น นะสองสิ่งที่แน่นอนจะเกิดขึ้นคือหนึ่งคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในปัญหา
อยากเป็นไหม พอได้ยินว่า expert เอ้ยรู้สึกดีแต่ expert ด้านปัญหา
ใช่
กูไม่เอาเด้อ
เนี่ยปัญหานั้นเป็น expert เลยนะครับ
เออ
not มาเป็นด้านด้านการมีปัญหานะไม่ใช่การด้านการแก้ปัญหา
แก้นะเออ
ใช่ expert ด้านการมีปัญหาแต่ไม่ใช่ด้านแก้ปัญหามีคนแบบนี้เยอะมาก
Expert ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเออผู้เชี่ยวชาญในการที่รู้ปัญหาแต่ไม่ได้แก้ปัญหา
แล้วก็มีคนไม่แล้วถ้าเกิดไปจ่ายตังค์ไปอยู่กับเอ่ออะไรอะ อันนี้ผมไม่ได้หมายแบบครอบไม่ได้บอกครอบคลุมว่านักจิตวิทยาอะไรเป็นอย่างนี้ทุกคนนะแต่ว่ามันควรจะเป็นการที่เคียวช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้
อืม อ่า ใช่
ในที่สุดแล้วมันต้องมีอย่างนี้
อืม
มันต้องเป็นการช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้ขนาดคนคนนี้เป็นนักจิตวิทยาเขายังบอกเลยนักมีจิตนักจิตวิทยาเยอะแยะที่แม่งนั่งคุยแต่เรื่องปัญหาอยู่นั่น
มีมี
แล้วก็หลอกคนหลอกไอ้ผู้ลูกค้าหรือคนที่ตกนั่นอะตกทุกข์ได้ยากเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยก็ต้องมาหาอยู่เรื่อยแล้วก็พอเข้าไปก็ถามแต่คำถามแบบ เห็นไหมคำถามโคตรสำคัญ เข้าไปก็เวลาคุยกันโคชชิ่งกันก็ถามแต่คำถามที่ทำให้เขาจมลงไปเรื่อยๆเศร้าลงไปเรื่อยๆ
อืม ไม่แล้วไม่พอแค่ไม่ไม่เฉพาะที่ไอ้คนมาหาเศร้านะไอ้นักจิตวิทยาเองอะ
ที่ อืม อืมอ่าใช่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 
เพราะว่าครูพอลล่าเคยเป็นเมื่อก่อนนะคะก็คือตอนที่เป็นแรกๆแล้วคือเราเป็นรับปรึกษาอะไรเงี้ยแล้วเราอะไม่รู้จักวิธีการอย่างนี้ใช่ไหมคะทำแรกๆแล้วปรากฏว่าเรื่องที่คนคนมาปรึกษาเราอะไม่นานประมาณสองสามเดือนเรื่องนั้นเกิดกับพอลล่าเอง
อืม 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 อืมอืม
เพราะว่าเหมือนไปฟังแล้วก็แบบแล้วก็ไป remind แล้วก็ไปขุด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 อะไรเงี้ยก็เลยเป็นเราตอนนั้นเราก็เลยทิ้งเรื่องนี้ไปหลายปีมากแล้วนะคะตอนนั้นเป็นอย่างนี้แล้วแล้วซึ่งหลายคนก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่พอไปขุดไอ้คนที่นั่นก็เศร้าไอ้นักจิตวิทยาเองก็เศร้าไปไม่ออกออกออกไม่ได้ทั้งทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยอืม
อืมอืมอืมอ่าใช่ อันนี้พี่ผม confirm นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องสอนคุณนะเมื่อกี้บอกว่าข้อมีสองข้อใช่ไหม
อืม
ข้อสองข้อแรกคือคุณจะเป็น expert ในการมีปัญหา
อืม
คือสิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณพูดบ่อยๆเรื่องปัญหาบ่อยๆแต่คุณไม่ได้เป็น expert ในการแก้ปัญหาอ่า second อันที่สองคือคุณจะ จิตตก ที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะจิตตก
อืม
This is true because the fundam there is a fundamental law at work here. Thoughts grow with attention. เขาบอกว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นกฎธรรมชาติของโลกที่ทำงานอยู่ที่เรียกว่า กฎนี้ก็คือว่าความคิด โตขึ้น
อืม
กับการโฟกัสของคุณ
อืม
พูดง่ายๆคุณโฟกัสเรื่องไหนมันเรื่องนั้นโต เรื่องผมสอนเรื่องนี้ตลอดผมบอกมาตลอดนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมการผมบอกมาตั้งแต่เป็นห้าหกปีเจ็ดปีแล้วเวลาผมเห็นคนไปผมเห็นลูกศิษย์ของผมไปไปแบบว่าไปพยายามขุดอดีตบางคนนะบอกเฮ้ยระวังเพราะว่าอะไรที่คุณโฟกัสมันจะโตขึ้น
จริง
เวลาคุณไปหาไปโฟกัสมีวิธีการเดียวจริงๆนักจิตวิทยาเอออย่างอันนี้ให้ข้อสามไปเลยนะวิธีการแก้นะ
ๆอืม อืม
เอ่อชื่ออะไร อับรามฮิกส์บอกเลย มีวิธีการเดียว
อืม
คือตัดแม่งสะบั้นหันแหลกแล้วก็โฟกัสเรื่องอื่น
อืม
โฟกัสเรื่องอื่น มันไม่ค่อยมีผลแล้วจริงๆอ่ะคุณจะคุณมันคุณมันมีอำนาจก็เมื่อคุณไปโฟกัสกับมันเท่านั้นเอง
อืม
เวลาคุณไม่โฟกัสกับมันมันก็เลยไม่มีอำนาจละ
อืม
เอ่อต้องบอกทุกคนที่ฟังอยู่
อืม
สำหรับคนที่เวลาคุณเดียวกับคนที่มาปรึกษาปัญหาคุณ คุณเคยเจอใช่ไหมมีคนไปปรึกษาแต่บางทีคุณไม่รู้จะช่วยเขาแก้ปัญหายังไง
อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้ก็บางคนบางทีเราก็ยังประสบการณ์ไม่พอหรือความรู้ไม่พอเราไม่รู้จะเขาจะเขาแก้ปัญหายังไง
อืม
ผมแนะนำอย่างนี้ สิ่งแรก สิ่งที่แย่ที่สุดที่คุณจะทำ คือไปนั่งคุยกับเขาเพิ่ม เข้าใจปะได้เรื่องปัญหาเขา คนคนบางคนชอบคิดว่าโอ้เป็นการ
การรับฟังก็ดีสง
เออเป็นการต้องรับฟัง
นี่มีมีคอมเมนต์มาก็สงสารเขาก็นั่งฟังอะไรเงี้ย
นั่นนั่นคือสิ่งที่แย่
มันมันไม่ใช่การช่วยเขานะคุณทำร้ายเขา
ใช่แล้ว ใช่ คุณกำลังบอกให้มึงอยู่ในวงวงจรฝึกไปเรื่อยๆนะ
เออเออ
มึงฝึกไปเรื่อยๆนะไอ้ตรงวงจรนั่นแหละวงช่วงวงวงอะไรอะเขาเรียกอะไร
เออ อืม
เอ่อ downward spiral เอ่อภาษาอังกฤษไทยวงจรวงจรอุบาทมึงฝึกไปเรื่อยๆได้วงจรอุบาทนั้นเนี่ยเดี๋ยวกูช่วย ผมบอกได้เลยอันนี้ไม่ใช่เป็นการเอ่อ เห็นแก่ตัว
อืม
หรือไม่ได้เป็นการไม่เห็นใจเขา แต่มันเป็นการทำร้ายเขา
ใช่
เวลาเราไปนั่งคุยกับเขาในเรื่องปัญหาเขา
อืม
คุณนั่นเป็นเหตุผลที่ผมไม่ไม่ตอนนั้นที่ผมมาโค้ชลูกศิษย์คนเนี้ยที่บอกว่า
อืม
ที่ผมตัดเลยตบโต๊ะไม่กลัวทั้งสิ้นบอกกูไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้ว
อืม
ผมอยากจะรู้ว่าชีวิตเขาต้องการอะไรกับชีวิต
อืม
ผมต้องการต้องการรู้ว่าอนาคตถ้าแม่งเจ๋งที่สุดในที่คุณอยากมีได้บอกมาซิว่ามันคืออะไร
อืม
กูไม่อยากฟังเรื่องเก่าผมตัดจบไปแล้ว มันต้องเด็ดขาดแบบนั้นคุณทำได้ไหมตบโต๊ะแล้วบอกเปลี่ยนเป็นเรื่องเก่าแล้วถ้าคุณทำไม่ได้อย่างน้อยอย่าไปคุยกับเขาเรื่องนั้นหาทาง เบี่ยงหาทางอะไรก็ตาม
ใช่
เดี๋ยวเขาไปหาเหยื่อที่อื่นเองอ่ะคุณก็คุณก็ไม่เสียเวลาอย่างน้อยคุณไม่เสียเวลาแต่คุณอย่าไปช่วยเขาคุยเรื่องนั้นใช่ป่ะ
แล้วถ้าคุณไม่แข็งแรงพอนะครูบอกเลยนะบางคนแบบเฮ้ยถ้าอย่างอย่างครูเนี่ยฝึกมาดังนั้นบางทีฟังอ่ะเราเราแค่เหมือนพระราชจะใช้เทคนิคคือการได้ยินแต่ไม่ได้ฟัง
อืม
หูซ้ายหูขวาออกไปแต่คุณอ่ะบางทีไม่แข็งแรงพอนะคะไม่ใช่แค่คนปรึกษานะบางทีพวกข่าวพวกอะไรของคุณอ่ะคือไม่แข็งแรงพอไม่ต้องฟังไม่งั้นคือคุณจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้เลยอืม
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้ว เรื่องข่าวนี้ยิ่งแย่เนี่ยในหนังสือเล่มนี้แหละหนังสือเล่มนี้แหละที่คนเนี้ย มันเป็นล้านเป็นล้านก๊อปปี้อ่ะเขียนเขียนหนังสือล้านล้านเล่มขายเป็นล้านเล่มเขาบอกว่า
อืม
เป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้าเรื่องที่เขาบอกว่าคนไม่ตัดคิดผิดก็คือเรื่องข่าว
อืม
ถ้าอ่านข่าวลบๆอ่านข่าวบ่อยๆเนี่ยคุณจะตัดสินใจผิดกับชีวิตเละเทะไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกอ่านข่าวได้แล้วคุณเลิกเพราะฉะนั้นเอ่อ
อืม
ทุกอย่างอันนั้นอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ว่าบางทีอ่านข่าวก็จิตตกถ้าตื่นเช้ามาอ่านข่าวมันเริ่มจิตตกเลยเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด
อืม
subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ